เอาครับพูดเลย
จะกลับแล้วไปเดินทางกัน
ไป นี่คือช่วงฤดูใบไม้ร่วงของญี่ปุ่นนะครับ ทุกคนเขาจะมากันพร้อมหน้าพร้อมตา เขากำลังถ่ายรูปใบไม้อยู่ ครับที่เดินนี่คือคนญี่ปุ่น
ถ่ายถ่ายค้างไว้นานถ่าย ถ่ายภาพค้างไว้นานนะมันค่อยแบบเห็นวิวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายไปเยอะๆมันไม่ค่อยเห็นอะไร เออถ่ายเออถ่ายไปเงี้ย
นี่ครับ เราก็กำลังจะเดินกลับแล้ว เป็นฤดูที่ดีมากครับเป็นน่าจดจำมากครับฤดูนี้ ทำอะไรครับพี่ โอ้
หนี
หนีทำไมครับ
แบบนั่งคนละหลัก
ครับเรากลับ
นั่งเชียงแรงนะ
ถ่ายมาดิ
นะครับอะไรครับพี่สันนายแบบ
ใช่คนถ่ายอยู่ข้างหน้านู่น
รีบรีบไปรีบไปแล้วหันกลับมาเร็วๆ
รีบๆไป
ถ่ายมาถ่ายมา
โอ้ยทุกคนอยู่พร้อมหน้า
ไป
เดินเดินเดินก็ถอยหลังไป
พร้อมตา หาแล้ว นี่เรากำลังจะเดินกลับนะ เฮ้ยใครก็ได้พูดหน่อยดิ
เราพูดไปเรื่อยๆอยากพูดอะไรความในใจออกมา
เออ
เดินไปก่อนแล้ว
โอ้กูจะสะดุดก้อนหินเว้ย
ขอระดับนายแบบจะมาพัก
เนี่ย
ถอยไปอีกถอยไปอีกให้ให้นายแบบเดินผ่านทีละคนทีละคนเอออยู่นั่นแหละยืนนั่นชิดชิดชิดซ้ายชิดซ้าย
ซ้าย
เออปล่อยให้นายแบบเดินผ่านไป
นะครับ
รู้อะไรเลยนี่เออ
ไปนะครับคน
หยุดรอ
นะครับโชคดีนะครับทุกคน โชคดีครับอ้าวนายแบบคนนั้นทำไมไม่มา
จอด
พี่จอร์จครับเร็วๆหน่อยครับขอกำลังถ่ายวิดีโออยู่เดินผ่านเดินผ่านครับ ครับไปแล้วครับนายแบบเราเดินผ่านไปแล้ว อ้าวแล้วพี่หลุยเนี่ย
ไปแล้วไป
อ้าวเหรอ จดจำไว้ในใจ ฤดูใบไม้ร่วง
มุมนี้มุมนี้มุมนี้
ครับมุมนี้
โอ้ได้เลย มามามาภาพหมู่บูชา มามามา
วิดีโอไปก่อนวิดีโอไปก่อน
อ่ะ
ติดมาเป็นแน่
ปึ้ง